Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง รัฐมนตรีมาจากไหน ลอยฟ้ามาจากคนนอกได้หรือไม่ ระบอบรัฐสภา หนึ่งศูนย์สอง โดย กล้าสมุทวณิช อันที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะเขียนคอลัมน์แบบเป็นซีรีส์ หรือให้มีภาคต่อของตอน ระบอบรัฐสภา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เขียนไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่อย่างใด ทว่าเมื่อพรรคประชาชนเปิดชื่อบุคคลที่ทางพรรควางตัวให้เป็นทีมบริหารรัฐบาลประชาชน หรือบุคคลที่พรรคกำหนดให้เป็นรัฐมนตรีหากทางพรรคชนะการเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาล ก็เกิดดราม่าและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา แม้แต่จากฝ่ายที่สนับสนุนหรือเคยสนับสนุนพรรคมาก่อนหน้านี้ ถ้าแยกประเด็นเรื่องประวัติหรือท่าทีทางการเมืองที่ถูกตั้งข้อคลางแคลงใจของผู้ได้รับการเสนอชื่อบางคนไป ก็ยังมีประเด็นสำคัญที่ว่าพรรคกำลังให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพแบบเทคโนแครตของผู้มีชื่อเสียงเหล่านั้น มากกว่าผู้ที่ร่วมงานขับเคลื่อนนโยบาย และต่อสู้เคียงข้างพรรคมาอย่างยาวนาน จนอาจทำให้พรรคสูญเสียอัตลักษณ์และความยึดโยงกับประชาชนไป ลามไปจนถึงคำถามที่ว่ารัฐมนตรีควรมีที่มาจากผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนหรือไม่ เรามาย้อนความเดิมตอนที่แล้วกันสักนิดว่าประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย รูปแบบรัฐสภาที่ไม่มีการเลือกตั้งฝ่ายบริหารโดยตรง ประชาชนจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนของตนไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร และสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าว จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีมาเพื่อตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ ภายใต้ความรับผิดชอบต่อรัฐสภา ซึ่งได้แก่สภาผู้แทนราษฎรเป็นสำคัญ เช่นนี้ทำให้พรรคการเมืองที่จะเป็นรัฐบาลต้องได้รับเสียงสนับสนุนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎร หากพรรคการเมืองใดสามารถชนะการเลือกตั้งได้ที่นั่งสสเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนที่นั่งทั้งหมดในสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่มีปัญหา หัวหน้าหรือบุคคลที่พรรคการเมืองนั้นสนับสนุนก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีและตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาบริหารประเทศได้ในลักษณะของรัฐบาลพรรคเดียวแต่ถ้าชนะเลือกตั้งได้ไม่ถึงกึ่งหนึ่งนั้นก็ต้องร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นให้ได้จำนวนเสียงพรรคการเมืองที่สนับสนุนรวมกันกับพรรคตัวเองเพื่อตั้งเป็นรัฐบาลผสมต่อไป ทั้งหมดนี้คือหลักการเบื้องต้นของการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศในระบอบรัฐสภา นั่นก็เพราะว่าตามหลักแล้วการใช้บริหารประเทศของรัฐบาลนั้นจำเป็นต้องอาศัยอำนาจรัฐบางอย่างหรือต้องมีการจัดตั้งหน่วยงานหรือองค์กรของรัฐขึ้นมาเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบาย ทั้งหมดนี้จะต้องมีกฎหมายให้อำนาจหรือกำหนดจัดตั้งองค์กร รวมถึงงบประมาณที่การจะจ่ายได้ต้องมีกฎหมายทั้งกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปีและกฎหมายการเงินอื่นๆดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐบาลเสียงข้างน้อยจะบริหารประเทศไปได้ตลอดรอดฝั่งทั้งยังอาจจะต้องพ้นไปจากตำแหน่งไปได้ทันทีหากถูกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายเสียงข้างมากเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ กลับไปสู่คำถามที่ว่ารัฐมนตรีจำเป็นต้องเป็นสส และที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือไม่คำตอบในทางตัวบทรัฐธรรมนูญคือไม่จำเป็นเพราะแม้แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ไม่ได้กำหนดไว้แล้วด้วยซ้ำว่าจะต้องได้รับเลือกมาจากสสที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งแตกต่างจากในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมา เพียงแต่จะต้องเป็นบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไว้ล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด ดังที่ได้เล่าไว้ในคอลัมน์ตอนที่แล้ว แต่เรื่องของคุณสมบัติผู้ที่จะถูกเลือกให้เป็นรัฐมนตรีนั้นไม่ได้มีบัญญัติอะไรในลักษณะนี้ไว้ กรณีพิจารณาจากประเพณีทางการเมืองการปกครองในระบอบรัฐสภาก็ยิ่งตอบได้ว่าไม่จำเป็นที่รัฐมนตรีจะต้องเลือกมาจากสสเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นเป็นประเพณีที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคสามารถจัดสรรให้ใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ตามแต่สัดส่วนที่ตกลงกันไว้ทั้งที่ตกลงกันเองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและระหว่างกันเองภายในพรรคการเมืองนั้น ดังนั้นการที่พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลใดสามารถเสนอรัฐมนตรีคนนอกที่ไม่ได้เป็นสสในพรรคได้มากเท่าไหร่ยิ่งแสดงถึงบารมีหรือกำลังภายในของฝ่ายผู้ชี้ขาดหรือกลุ่มอำนาจเคาะในพรรคว่า มีอยู่เหนือบรรดาบ้านใหญ่มุ้งเล็กในพรรค เช่นเดียวกับที่การมีรัฐมนตรีคนนอกยังส่งผลในเชิงภาพลักษณ์ด้วยว่าหากรัฐบาลใดสามารถเชิญคนนอกผู้มีชื่อเสียงผู้ที่ไม่เคยหรือดูแล้วไม่น่าจะเข้าสู่แวดวงการเมืองให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งสำคัญสำคัญเช่นในกระทรวงใหญ่ๆเกรด เอ ซึ่งควรจะเป็นโควต้าสำหรับสสพรรคตัวเองหรือพรรคร่วมรัฐบาลได้ยิ่งเป็นการสำแดงบารมีของตัวนายกรัฐมนตรีหรือผู้จัดการรัฐบาลอย่างยิ่งทั้งในแง่ที่มีบารมีพอที่จะเชิญให้บุคคลที่น่าเชื่อถือนั้นให้มารับตำแหน่งและจัดการให้พรรคร่วมรัฐบาลและแกนนำสสในพรรคให้ยอมเปิดทางได้อย่างอยู่หมัด การที่พรรคประชาชนกำหนดประเพณีทางการเมืองขึ้นมาใหม่ที่จะประกาศตัวผู้ที่พรรคจะสนับสนุนให้เป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งต่างๆไว้ล่วงหน้า ก่อนการเลือกตั้งนี้จะว่าไปก็เป็นเรื่องดีที่ประชาชนจะได้เห็นภาพรัฐบาลในอนาคตในกรณีที่พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งครบทุกตำแหน่งเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งและถ้าการนี้ประสบความสำเร็จคือส่งผลให้พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งจริงๆก็อาจเกิดเป็นประเพณีทางการเมืองใหม่ให้พรรคการเมืองอื่นทำตามกันต่อไปก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการใช้สิทธิทางการเมืองผ่านการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งเท่าที่ค้นคว้ามายังไม่มีการเลือกตั้งหรือใช้สิทธิทางการเมืองระบบไหนที่ประชาชนได้มีสิทธิ์เลือกหรือได้เห็นฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐมนตรีได้ทั้งคณะเพื่อการตัดสินใจเลือกได้เช่นนี้มาก่อนเลย ในเรื่องความเชื่อมโยงกับประชาชนแล้วการประกาศลิสต์ว่าที่รัฐมนตรีแบบนี้ก็อาจจะสอดคล้องและเป็นหลักคิดเดียวกับรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด ได้อยู่ว่าแม้รายชื่อบุคคลที่พรรคจะเสนอให้เป็นรัฐมนตรีหากชนะการเลือกตั้งกลุ่มนี้จะไม่ได้ลงสมัครรับเลือกเป็นสสโดยตรง แต่ก็ถูกประกาศชื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รู้ล่วงหน้าก่อนเลือกตั้งแล้วก็เหมือนกับ ได้รับการเลือกโดยอ้อมจากประชาชนในลักษณะเดียวกับนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสแต่ได้รับการเสนอชื่อในรายชื่อว่าที่นายกของพรรคการเมืองเช่นกัน ก็อาจจะเรียกได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับประชาชนในส่วนนี้ อย่างไรก็ตามมีอีกแง่มุมที่จะต้องพิจารณานอกเหนือจากแง่มุมเชิงตัวบทรัฐธรรมนูญและประเพณีทางการเมืองอยู่ด้วยประการแรกคือการมีส่วนร่วมทางการเมืองกับพรรค คงต้องยอมรับว่าการที่ใครคนหนึ่งลงมาร่วมเล่นการเมือง ร่วมหัวจมท้ายไปกับพรรคการเมืองบางคนต้องลาออกจากงานเสียรายได้ประโยชน์หรือทางก้าวหน้าตามหนทางปกติในชีวิตเพื่อมาทำกิจกรรมการเมืองหรือลงเลือกตั้งร่วมกับพรรคการเมืองนั้นก็เป็นเพราะพวกเขามีจุดมุ่งหมายที่สูงส่งยิ่งกว่าสิ่งที่เขาแลกคืออุดมการณ์ทางการเมืองและความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ สำหรับคนบางคนการได้เป็นสสได้ทำหน้าที่นิติบัญญัติได้ผลักดันกฎหมายที่เขาเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็อาจจะเป็นจุดหมายสำหรับเขาแล้วคนหนึ่งที่หลายคนรู้จักคือคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรอดีตสสสองสมัยของพรรคส้มตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนผู้ที่เข้าไปเป็นสส เราเห็นว่ากฎหมายเกี่ยวกับการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทยแต่เดิมนั้นไม่เป็นธรรมไม่สนับสนุนผู้ผลิตสุราเมรัยรายย่อยที่ผลิตเพื่อรสชาติ และสุนทรียรสเขาลงสมัครรับเลือกตั้งเข้าไปและใช้เวลาถึงสองสมัยเพื่อผลักดันจนกระทั่งสามารถแก้ไขกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมได้สำเร็จ เขาก็ตั้งใจที่จะเลิกเล่นการเมือง แต่ก็ต้องกลับมาด้วยเหตุอันไม่อาจคาดหมายดังที่รู้กัน อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ที่เข้าสู่วงการเมืองนั้น ส่วนใหญ่มีมุ่งหมายต่อการเปลี่ยนแปลงนั้น มองไปถึงการมีอำนาจบริหารประเทศด้วย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นจุดหมายปลายสุด แต่หมุดความสำเร็จระหว่างทางก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆ ที่สามารถใช้อำนาจบริหารในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาของประเทศได้ตามอุดมการณ์และความถนัดในแต่ละด้านของพวกเขา ดังนั้นหากพรรคนั้นเปิดตัวรัฐมนตรีคนนอกในบางตำแหน่งที่เหมือนจะทับที่กับความถนัดของผู้คนกลุ่มเดิมที่ร่วมต่อสู้มากับพรรคเช่นนั้น ซึ่งเป็นที่รู้จักของประชาชนและมีบทบาทมาแล้วก่อนหน้า ก็ต้องยอมรับว่าอาจถูก ตั้งคำถามได้เช่นกัน ไม่ว่าจะจากเจ้าตัวหรือคนที่อยากเป็นรัฐมนตรี หรืออยู่ในรายชื่อผู้ที่พรรคเสนอให้เป็นรัฐมนตรี แล้วต้องมาร่วมลงเลือกตั้งด้วย แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคต้องรับผิดชอบ และความเสี่ยงกับสมาชิกพรรคสสของพรรค และผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งของทางพรรคเอาเอง ทั้งนี้การที่รายชื่อรัฐมนตรีของรัฐบาลประชาชนนั้น จะเป็นรัฐมนตรีได้สมบูรณ์ทุกตำแหน่งนั้นได้ ก็ต่อเมื่อพรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งได้สสเกินกว่ากึ่งหนึ่ง คืออย่างน้อย สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งเท่านั้น หรือเอาจริงในทางปฏิบัติควรจะเกินกว่า สองร้อยห้าสิบห้า ที่นั่งขึ้นไป แต่ถ้าชนะการเลือกตั้งได้เป็นที่หนึ่ง แต่ได้สสไม่ถึงครึ่ง ก็ยังมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนตามประเพณีทางการเมืองในระบบรัฐสภา ดังที่ได้อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่นั่นคือแง่มุมต่อมาที่ต้องพิจารณา คือคำถามว่าในกรณีดังกล่าวนั้นจะยอมลดแลกตำแหน่งใดที่ได้ประกาศไว้แล้วนั้น ให้กับพรรคอื่นที่จะมาเข้าร่วมรัฐบาลได้บ้าง ขอย้ำหลักการว่าการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้เสียงเกินครึ่งจากคนทั้งประเทศนั้น มีความชอบธรรมสูงพอที่จะได้ลำดับสิทธิ์ในการเป็นผู้นำรัฐบาลกำหนดตัวนายกรัฐมนตรีได้ก่อน แต่ก็ไม่ใช่อาณัติสิทธิ์ขาดที่จะมีสิทธิ์ขาด กำหนดตำแหน่งรัฐมนตรีไว้ตามแต่ที่พรรคตนจะจัดแจงแต่ฝ่ายเดียวได้ พอพรรคการเมืองอื่นที่เขาเข้ามาร่วมรัฐบาล เขาก็แบกเสียงของประชาชนที่เลือกพรรคเขา โดยคาดหวังจะให้พรรคที่พวกเขาเหล่านั้นเลือกได้เข้ามาบริหารประเทศเช่นกัน และในเมื่อเขามาร่วมรัฐบาลด้วยเสียงที่มีนัยยะสำคัญเพียงพอต่อการสนับสนุนให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งได้เป็นหัวหน้ารัฐบาล เป็นนายกรัฐมนตรีได้ เขาย่อมมีความชอบธรรมเพียงพอที่จะเรียกร้องตำแหน่งรัฐมนตรีที่เขาเห็นว่า จะขับเคลื่อนนโยบายของพรรคได้ตามความคาดหวังที่หาเสียงไว้กับประชาชนเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ในเชิงอุดมคติ ไม่ใช่เพียงการต่อรองเชิงผลประโยชน์เพียงประการเดียว เรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับพรรคการเมืองที่คาดหมายว่าจะชนะการเลือกตั้งว่า ถ้าท่านไม่ชนะการเลือกตั้งถล่มทลายเกินกึ่งหนึ่งและต้องร่วมมือกับพรรคอื่นตั้งรัฐบาลแล้วก็ขอให้ทำใจร่มๆทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่พรรคประชาชนที่ประกาศตัวว่าที่รัฐมนตรีของพรรคออกมาว่าในกรณีที่พรรคอาจชนะการเลือกตั้งในรูปแบบของรัฐบาลผสมแล้วตำแหน่งของรัฐมนตรีหรือกระทรวงใดที่ประกาศไว้นี้ที่ไม่ว่าจะร่วมรัฐบาลกับใครหรืออย่างไรก็จะต้องคงไว้เพราะเป็นกระทรวงหรือนโยบายหลักที่พรรคจะขับเคลื่อนและกระทรวงไหนที่พอจะลดแลกให้พรรคอื่นมาดูแลหรือร่วมดูแลได้ การประกาศไว้โดยชัดเจนนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่ทั้งประชาชนผู้ตัดสินใจลงคะแนนเลือกตั้งและพรรคการเมืองที่จะร่วมรัฐบาลและอาจจะเป็นเครื่องป้องกันตัวให้แก่พวกท่านเองในยามที่ชนะการเลือกตั้งจริงๆว่าที่ท่านยอมรับหรือไม่ยอมรับข้อเสนอร่วมรัฐบาลกับบางพรรคการเมืองนั้น ไม่ใช่การเรื่องมากตั้งแง่แต่เพราะเป็นเรื่องที่ได้กำหนดไว้แล้วล่วงหน้าต่อประชาชนก่อนการเลือกตั้งแล้วจริง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ